ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป หก นะ วันนี้เราจะมาขึ้นในหัวข้อของการบวกลบเศษส่วนนะคะอ่ะให้นักเรียนดูแบบฝึกหัดที่ สองจุดสี่ ในหน้าที่ ห้าสิบเจ็ด นะคะ จริงๆแล้วนักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมจากในหนังสือเรียนหน้า ห้าสิบเจ็ด ถึงหน้า ห้าสิบเก้า นะคะ ในหนังสือเรียนหน้า ห้าสิบเจ็ด ถึงหน้า ห้าสิบเก้า นะอ่ะในแบบฝึกหัดที่ สองจุดสี่ หน้าที่ ห้าสิบเจ็ด เขาบอกว่าแสดงวิธีหาคำตอบและตอบในรูปตอบในรูปเศษส่วนอย่างต่ำจำนวนคะหรือจำนวนนับอ่ะข้อที่หนึ่งในหน้านี้มีทั้งหมดสี่ข้อนะคะครูจะทำตัวอย่างข้อที่หนึ่งกับข้อที่สามให้ดูนะคะข้อที่หนึ่งเศษห้าส่วนสิบเอ็ดบวกเศษหนึ่งส่วนสองอันนี้เราใช้วิธีการหาคอรนอก่อนวิธีทำก็คือคอรนอคอรนออ่ะนักเรียนขีดเส้นใต้ด้วยดินสอนะอันนี้ครูครูเขียนมือครูก็เลยใช้แบบนี้เลยนะคะคอรนอของสิบเอ็ดและสองอันนี้มันเป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่ครูจับคูณกันเลยก็คือได้เป็นสิบเอ็ดคูณสองมีค่าเท่ากับยี่สิบสองเพราะฉะนั้นคอรนอนี้ได้เท่ากับยี่สิบสองนะคะในข้อที่หนึ่งอ่ะ <coughs> ดังนั้นอาจจะได้อะไรจะได้ว่าเศษห้าส่วนสิบเอ็ดบวกเศษหนึ่งส่วนสองจะเท่ากับเราต้องทำส่วนสิบเอ็ดให้เป็นส่วนยี่สิบสองถูกไหมเพราะคอรนอเราได้ยี่สิบสองก็เป็นวงเล็บเปิดส่วนด้วยสิบเอ็ดนะคะคูณอะไรสิบเอ็ดคูณสองได้ยี่สิบสองเพราะฉะนั้นคูณสองทั้งเศษและส่วนบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง สองคูณอะไรให้ได้ยี่สิบสอง สองคูณสิบเอ็ด หนึ่งก็คูณสิบเอ็ดนะคะจากนั้นอ่ะก็จะเท่ากับเศษสิบส่วนยี่สิบสองนะคะบวกด้วยเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสองบวกกันได้เท่าไหร่อ่าบวกกันได้เท่ากับเศษยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสองอันนี้มันเป็นอย่างต่ำอย่างคะเป็นแล้วเพราะฉะนั้นตอบเท่าไหร่เลยข้อนี้อ่าตอบเศษยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสองเป็นอย่างต่ำแล้วนะคะเป็นอย่างต่ำแล้วเนาะอ่าในข้อที่หนึ่งในหน้าห้าสิบเจ็ดต่อไป หน้าห้าสิบเจ็ดข้อที่สามอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่าเศษสิบสามส่วนเจ็ด กับเศษสามส่วนสี่ลบเศษสามส่วนสี่เราต้องหาคอรนออ่าหาคอรนอวิธีทำ นะคะ ขยับนิดนึง วิธีทำอ่ะ เส้นใต้ให้เรียบร้อย คอรนอของ เจ็ดและ สี่ คืออะไร คือเท่าไหร่คะอ้าวถ้าเราไม่รู้เราหาคอรนอเราตั้งหาคอรนออ่ะครูสอนวิธีการหาคอรนอเจ็ดกับสี่ เนาะ จริงๆแล้ว ไม่มีอะไรที่หารสองตัวนี้ได้ลงตัวละ นอกจากเจ็ดกับสี่เพราะฉะนั้นคอรนอมันได้เท่าไหร่อ่ะ คอรนอก็จับเอาเจ็ดกับสี่มาทำไมกันเลย มาคูณกัน เจ็ดคูณสี่ได้เท่ากับยี่สิบแปด นะคะจะได้ เศษสิบสามส่วนเจ็ดลบ เศษสามส่วนสี่เท่ากับ วงเล็บเปิดเศษสิบสามส่วนเจ็ด เจ็ดคูณอะไรได้ยี่สิบแปดเจ็ดคูณสี่เพราะฉะนั้นสิบสามก็คูณสี่ ลบด้วยวงเล็บเปิดเศษสามส่วนสี่ สี่คูณอะไรก็สี่คูณเจ็ดเพราะฉะนั้นสามก็คูณเจ็ด นะคะ สิบสามคูณเจ็ดได้เท่าไหร่สามสี่สิบสองสี่สามสิบสองใส่สองทดหนึ่ง สี่หนึ่งสี่บวกอีกหนึ่งเป็นห้าได้เศษห้าสิบสองส่วนยี่สิบแปด ลบ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด ส่วนยี่สิบแปดลบกันได้เท่าไหร่ อ่ะห้าสิบสองตั้งเราลบในเศษกระดาษก็ได้ถ้าเรายังกลัวไม่ชัวร์ลบกันเหลือหนึ่ง ลบกันเหลือ เหลือสามได้เท่าไหร่ ได้เศษสามสิบเอ็ดส่วน อ่าได้เท่ากับ เศษสามสิบเอ็ดส่วนยี่สิบแปด เศษสามสิบเอ็ดส่วนยี่สิบแปดอันนี้มันเป็นอะไรนักเรียน มันเป็นเศษเกินเราก็ทำให้เป็นจำนวนคละได้หนึ่ง เศษสามส่วน ยี่สิบแปดถูกไหม อ่าได้หนึ่งเศษสามส่วนยี่สิบแปดนะคะ อ่ะตอบ ตอบ หนึ่ง เศษสามส่วนยี่ ยี่สิบแปด ในข้อที่สามนะคะ อ่ะต่อไป นะคะในในแบบฝึกหัดนี้มีทั้งหมด นะสามหน้า นะคะก็คือหน้าห้าสิบเจ็ด หน้าห้าสิบแปดแล้วก็หน้าห้าสิบเก้าเอาเอาอีกสักสองตัวอย่างละกันนะคะ เอาตัวอย่างที่เก้า นะคะ กับตัวอย่างที่สิบ อ่ะตัวอย่างที่เก้ากับตัวเอาตัวอย่างที่นี่ดีกว่า เอาลบสักอันหนึ่ง อ่ะ เอาตัวอย่างนี้ละกัน อ่ะวิธีทำ อันนี้นักเรียนไอ้ตรงเนี้ย ถ้าทำอยู่ในรูปเศษส่วนมันคืออะไร มันคือ เศษสิบส่วนหนึ่งถูกไหม ลบกับเศษสิบส่วนสิบเอ็ดถูกเปล่าอ่าเพราะฉะนั้นเราหาคอรนอ คอรนอได้เท่าไหร่ข้อนี้คอรนอของ มันก็คือของหนึ่งกับของอะไร กับ สิบเอ็ดคือ ก็คือสิบเอ็ดนั่นเอง นะคะ จะได้ อ่ะ สิบลบเศษสิบส่วนสิบเอ็ดมันก็คือ อันนี้มีส่วนเป็นอะไรส่วนเป็นหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็นวงเล็บเปิดเศษสิบส่วนหนึ่ง คูณสิบเอ็ด ทั้งเศษและส่วน ลบวงเล็บเปิด อ่ะ เศษสิบส่วน เท่าไหร่ สิบเอ็ดคูณอะไรคูณหนึ่งคูณหนึ่ง ใช่ไหมคะอ่าก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยสิบ ส่วนเศษสิบส่วนสิบเอ็ด ลบกับเศษสิบส่วน สิบเอ็ด ลบกันได้เท่าไหร่ ลบกันได้หนึ่งร้อย นะคะ ได้เศษหนึ่งร้อยส่วนสิบเอ็ด เศษหนึ่งร้อยส่วนสิบเอ็ดมันเป็นเศษเกิน เพราะฉะนั้นทำให้เป็นจำนวนคละได้เป็นเท่าไหร่คะ ได้เก้าเศษหนึ่งส่วนสิบเอ็ด อ่ะข้อนี้ได้เก้าเศษหนึ่งส่วนสิบเอ็ดตอบ เก้า เศษหนึ่งส่วน สิบเอ็ด อ่ะอีกสักข้อหนึ่งข้อที่เก้าในหน้าที่ห้าสิบเก้านะคะ วิธีทำ หาคอรนอ ของ ยี่สิบและ สามสิบ อ่ะ ว่ามันได้เท่าไหร่อ่ะนักเรียนดู ยี่สิบกับสามสิบมาหาคอรนอแม่สิบเหลือสองเหลือสาม มีอีกไหมไม่มีละเพราะฉะนั้นเราเอาสองคูณสามคูณสิบได้เท่ากับหกสิบเพราะฉะนั้นคอรนอนี้ได้เท่ากับเท่าไหร่ อ่าคือหกสิบ นะคะคือหกสิบเนาะ ก็จะได้ เศษเก้าส่วนยี่สิบบวกกับเศษสิบเจ็ดส่วนสามสิบ เท่ากับวงเล็บเปิด เศษเก้าส่วนยี่สิบ ยี่สิบต้องคูณอะไรคะยี่สิบต้องคูณสามเพื่อให้ได้หกสิบก็คูณสามทั้งเศษและส่วนบวกเศษสิบเจ็ดส่วน สามสิบ สามสิบต้องคูณอะไรเพื่อให้ได้หกสิบคูณสองก็คูณสองทั้งเศษและส่วน นะคะ ก็จะได้เป็นตัวหน้าก็จะเป็นเศษยี่สิบเจ็ดส่วนด้วย หกสิบบวกด้วยเศษสามสิบสี่ ส่วนด้วยหกสิบบวกกันได้เท่าไหร่คะ อ่าบวกกันได้เท่ากับ หนึ่งได้หกเศษหกสิบเอ็ดส่วนหกสิบ เห็นไหม เศษหกสิบเอ็ดส่วนหกสิบมันเป็นเศษเกินเราก็ทำเป็นจำนวนคละเอาหกสิบเอ็ดหารหกสิบได้หนึ่งครั้งเหลือเศษหนึ่ง ได้หนึ่งเศษหนึ่งส่วนหกสิบตอบ ข้อนี้ ตอบ นะคะ ได้หนึ่ง เศษหนึ่งส่วน หกสิบนะคะ โอเค ในข้อที่เก้านะคะอ่ะการบ้านวันนี้เอานักเรียนจดเลย นะคะในแบบฝึกหัดที่ สองจุดสี่ นะคะ ให้ทำตั้งแต่หน้าที่ ห้าสิบเจ็ด จนถึงหน้าห้าสิบเก้าข้ออะไรบ้างเอาข้อ ข้อสอง ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก ข้อสิบเอ็ด แล้วก็ข้อที่ สิบสอง มีทั้งหมด หกข้อนะคะให้นักเรียนทำหกข้อในแบบฝึกหัดนี้นะแบบฝึกหัดที่ สองจุดสี่ อ่ะโอเคคุณครูก็ขอจบการอธิบายนะคะในแบบฝึกหัดที่ สองจุดสี่ เพียงเท่านี้นะคะนักเรียนมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถาม มาในกลุ่มที่นักเรียนเข้าในกลุ่มห้องคณิตได้เลยนะคะค่ะคุณครูก็ขออธิบาย และจบการอธิบายเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ